Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
If this is your first time watching us, we welcome you.
ถ้าวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่คุณมาศึกษาพระคัมภีร์กับเราเรายินดีต้อนรับนะครับ
Each week we come to you early in the morning with the Word of God.
เพราะว่าทุกสัปดาห์นะครับเราเองก็ได้แบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันตั้งแต่เช้าเลยก่อนที่คุณจะได้เริ่มต้นวันใหม่ของคุณ
So that you can start the day with faith.
คุณเองก็จะได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความเชื่อ
Many times during the day we'll face challenges and we'll have negative thoughts.
เพราะว่าในแต่ละวันนะครับระหว่างวันเนี่ยเราก็อาจจะต้องเจอกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆนานารวมไปถึงความคิดในทางไม่ดีด้วย
But the Bible says that the Word of God prepares us.
แต่พระคัมภีร์บอกว่าถ้อยคำของพระเจ้านะครับที่จะคอยเตรียมตัวเราให้พร้อม
So thank you so much for joining us today.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันกับเรา
Well, this week,
ในสัปดาห์นี้นะ ครับ
we're going to talk about receiving your healing
เราจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการรับเอาการรักษาโรคของคุณนะครับ
or walking in good health.
หรือว่าดำเนินชีวิตด้วยสุขภาพที่ดี
A few days ago, I went to the hospital
เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับผมได้ไปที่โรงพยาบาล
to do my regular checkup, for some documents.
เพื่อที่ผมจะไปตรวจร่างกายนะครับแล้วก็จะได้ใช้เอกสารนั้นเนี่ยเพื่อ งานบางอย่างนะ ครับ
And as I was sitting there in the waiting room,
ในขณะที่ผมเองเนี่ยนั่งรอให้ทางโรงพยาบาลเรียกนะครับ
and there are lots of people waiting,
เราก็เห็นว่าก็มีคนจำนวนมากมายที่มารอรับการรักษา
men and women,
ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับ
young and old.
รวมไปถึงคนที่อายุมากแล้วก็อายุ น้อย
And of course, most of them were there because something's wrong with their physical body.
แล้วก็แน่นอนนะครับว่าคนส่วนมากที่มาโรงพยาบาลเขาก็ต้องมีอาการบางอย่างผิดปกตินะครับ
Somewhere on wheelchair.
บางคนเองก็นั่งเก้าอี้รถเข็น
And as I looked around,
เมื่อผมมองไปรอบๆนะ ครับ
it's just like the compassion of God filled me.
มันก็เหมือนความเมตตาของพระเจ้าความรู้สึกสงสารของพระองค์เนี่ยทำงานในหัวใจของ ผม
And I began to think about how God feels when He sees this.
และผมก็เริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกของพระเจ้าว่าพระองค์รู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อพระองค์ได้เห็นมนุษย์หรือผู้คนเจ็บป่วย
Because according to the original plan and will of God,
เพราะถ้าเราดูจากแผนการและน้ำพระทัยดั้งเดิมของพระเจ้าแล้ว
God never designed sickness and disease for man.
พระเจ้าไม่เคยที่จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้เจ็บป่วยหรือว่าต้องมีอาการผิดปกติทางร่างกายเลย
It's absolutely not His plan.
และก็ไม่ใช่แผนการของพระองค์สำหรับเราด้วย
But because we live in a fallen world,
แต่เป็นเพราะว่าเราตอนนี้อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องไม่ดีนะ ครับ
and because sin came,
เพราะความบาปที่ได้เกิดขึ้น
sickness and disease came into this world.
ก็เลยทำให้ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยได้เข้ามาในโลกของเราด้วย
And I thought about what a blessing it is to be healthy.
และผมก็เลยคิดว่าการที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรงถือว่าเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
It's like a wealth.
มันก็เปรียบเสมือนเป็นทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าของ ชีวิต
You and I know this,
ทั้งคุณเองและก็ผมก็ รู้นะครับ
that when our body is not well,
ว่าถ้าร่างกายของเรามีอาการไม่ค่อยสบาย
how it negatively affects Every area of our lives.
มันก็จะมีผลกระทบไปในทุกๆด้านของชีวิตเราด้วยนะ ครับ
So I want to encourage you this week
แล้วสัปดาห์นี้ผมเองก็อยากจะหนุนใจคุณ
that there is a way where we can walk with health.
ว่ามันมีหนทางอยู่นะครับที่จะช่วยให้เราเองมีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอได้
God has a plan for our health.
พระเจ้าเองได้วางแผนการไว้สำหรับเราที่จะมีสุขภาพที่ดีนะครับ
And we need to learn how to receive healing from God and how to walk in the health that He has planned for us.
ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ตามแนวทางของพระคัมภีร์นะครับว่าเราเนี่ยจะรับการรักษาโรคจากพระเจ้าได้อย่างไรและจะทำให้เราดำเนินชีวิตด้วยสุขภาพที่ดีตลอดทั้งชีวิตของเราได้อย่างไร บ้าง
So let's look at a key verse for this week.
อยากจะให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้ด้วยกันก่อนนะครับ
In Psalms 103, verses 2 to 3.
ในสดุดีนะครับบทที่103ข้อ2ถึงข้อ3
It says, "Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าและอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์
Who forgives all your iniquities, who heals all your diseases."
ในข้อที่3นะครับผู้ทรงอภัยความบาปผิดทั้งสิ้นของท่านผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน
Notice the writer of the psalm here
ให้เราดูนะครับว่าผู้ที่เขียนสดุดีในบทนี้
is talking to his own soul about the benefits he receives from God.
เขากำลังพูดกับจิตใจของเขานะครับเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่เขาได้รับในพระเจ้า
Notice he says, forget not all his benefits.
เขาบอกว่าจิตใจของข้าเอ๋ยอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์
This is God's plan. This is God's desire for us.
ดังนั้นในข้อนี้จึงบอกให้เรารู้ว่านี่เป็นแผนการของพระเจ้าเป็นความปรารถนาของพระองค์สำหรับเรา
Is to bring benefits in our lives.
คืออยากที่จะนำผลประโยชน์ของพระองค์เนี่ยเข้ามาในชีวิตของ เรา
Because He's a good God, He's a loving Father.
เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดีและพระองค์ทรงเป็นพ่อที่รักเรามากนะครับ
Notice in verse 3, it mentions two things, two benefits.
ให้เราดูนะครับว่าในข้อที่3เนี่ยได้เอ่ยถึงผลประโยชน์2อย่างด้วยกัน
Who forgives all your iniquities.
คือพระองค์เป็นผู้ที่ให้อภัยกับความบาปผิดทั้งสิ้นของท่าน
What a blessing it is
ถือว่าเป็นพระพรอย่างมากมายจริงๆนะครับ
to receive total forgiveness of our sins from God
ที่พระเจ้าเองได้ให้อภัยกับความผิดบาปทั้งสิ้นของเราแล้ว
through the sacrifice of Jesus Christ.
โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์เนี่ยยอมมอบชีวิตของพระองค์เป็นเครื่องไถ่ให้กับ เรา
But notice the second benefit, and that's where I want to dwell on this week.
และให้เราดูในผลประโยชน์ที่2นะครับและซึ่งผลประโยชน์อันที่2นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดตลอดทั้งสัปดาห์นี้
Who heals all your diseases.
ผู้รักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน
Right? Not some diseases. He heals all our diseases.
ไม่ใช่แค่บางโรคเท่านั้นนะครับแต่พระองค์เนี่ยรักษาโรคให้กับเราได้ทุกโรคเลย
Which means
นั่นหมายความ ว่า
that there's not even one disease or sickness that is the will of God.
มันไม่มีแม้แต่โรคเดียวหรือความเจ็บป่วยใดๆที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราเลยนะครับ
That's why He heals all our diseases.
นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าเองได้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นให้กับเราแล้ว
It also means
และก็ยังหมายความอี กว่า
that there is no disease God cannot heal.
ไม่มีโรคไหนที่พระเจ้าจะรักษาไม่ได้นะครับ
Even when medical science says it's impossible,
ต่อให้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์อาจจะบอกว่าโรคนี้เนี่ยไม่มีโอกาสรักษาหาย
God can heal all your diseases.
พระเจ้าก็ยังสามารถที่จะรักษาโรคทั้งสิ้นที่เราเป็นได้
And this is where our confidence should be.
และตรงนี้มันควรจะเป็นความมั่นใจให้กับเรานะครับ
Right, but if you connect verse 2 and verse 3, you realize this.
ถ้าเกิดว่าคุณเอาข้อที่2กับข้อที่3เนี่ยมาเชื่อมต่อกันก็จะทำให้คุณรู้ว่า
That the scripture shows us that healing is a benefit.
พระคัมภีร์เปิดเผยกับเราว่าการหายโรคของเราถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่ดีอันหนึ่ง
Some Christians have been wrongly taught
เพราะว่าคริสเตียนบางคนอาจจะได้รับการสอนที่ผิดมานะ ครับ
that some sickness, some disease is a benefit from God.
และเลยทำให้เขาเนี่ยมีความเข้าใจมีความเชื่อที่ผิดว่าโรคบางโรคนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าเพื่อผลประโยชน์ที่ดีสำหรับ เขา
But that contradicts the scripture.
แต่การเชื่อแบบนั้นการคิดแบบนั้นเนี่ยมันขัดแย้งกันกับพระคัมภีร์นะ ครับ
The scripture here says that healing of all our diseases is God's benefit for our lives.
เพราะในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าการที่เราเนี่ยได้รับการรักษาให้หายจากโรคทั้งสิ้นถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา
So if you believe that your sickness is a benefit,
ถ้าคุณเชื่อว่าความเจ็บป่วยที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดประโยชน์ที่ดีในชีวิตของคุณ
then you will never have the faith to be free from that sickness.
คุณก็คงไม่มีทางที่จะเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาคุณให้หายจากโรคนี้
You must believe with all your heart
แต่จริงๆคุณจำเป็นต้องเชื่ออย่างหมดใจเลยนะครับ
that sickness is not any kind of benefit from God.
ว่าความเจ็บป่วยเนี่ยมันไม่ใช่ผลประโยชน์ใดๆที่พระเจ้าอยากจะมอบให้กับคุณเลย
That sickness is an enemy.
แต่ความเจ็บป่วยนั้นเป็นศัตรูของเราต่างหาก
But healing is God's benefit for us.
การหายโรคสิครับถึงจะเป็นผลประโยชน์อันดีที่พระเจ้าได้มอบให้กับ เรา
And that's how you can position yourself to receive healing and walk in health.
เพราะเมื่อคุณเชื่อแบบนี้นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยได้อยู่ในตำแหน่งของการที่จะเห็นการหายโรคเกิดขึ้นและก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปด้วยสุขภาพที่ดี ได้
So I want to start this week with this understanding
ผมเองก็อยากจะเริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง ก่อน
that God wants to heal all our diseases,
ว่าพระเจ้าเองต้องการจะรักษาโรคทั้งสิ้นของ เรา
that healing is a benefit,
แล้วก็การหายโรคถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่ดีซึ่งมาจากพระเจ้า
and it's available for each one of us.
และเป็นสิ่งที่พระเจ้าเองได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราทุกคนเลยนะครับ
So we will talk about 5 ways we can receive healing from God.
เราจะมาพูดถึง5วิธีด้วยกันเพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยได้เห็นการหายโรคของพระเจ้าเกิดขึ้นใน ชีวิต
And not only receive healing,
และไม่เพียงแต่เป็นการที่จะเห็นการหายโรคเกิดขึ้น เท่านั้น
we can go a step further and walk in divine health.
เราสามารถที่จะเห็นผลประโยชน์ที่ดีเกิดเพิ่มขึ้นอีกก้าวหนึ่งได้ก็คือ การมีสุขภาพที่ดีตลอดทั้งชีวิตของเราเลย
It's possible.
มันเป็นไปได้แน่นอนนะครับ
All right, so the first way to receive healing and health
ดังนั้นวิธีแรกนะครับที่จะช่วยให้เราได้เห็นการหายโรคแล้วก็มีสุขภาพที่ดีได้ต่อไป
is to have a firm belief that Jesus purchased healing for you.
คือเราต้องมีความเชื่ออย่างหนักแน่นในใจของเราเลยว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงจ่ายราคาชดใช้ให้กับการหายโรคของคุณแล้ว
A firm belief.
เป็นความเชื่อที่หนักแน่นอย่างมั่นคง
You know, there are many Christians who don't believe.
มีคริสเตียนมากมายนะครับที่เขาไม่เชื่อ
Not because they don't want to believe,
ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่อยากจะเชื่อหรือต่อต้านนะ
but
ครับ
they have never been taught
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยได้รับการสอนที่ถูกต้องต่างหาก
that Jesus purchased healing and health for them at the cross.
ว่าบนกางเขนนั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาชดใช้ให้กับการหายโรคและการมีสุขภาพที่ดีของเขาแล้ว
But the scripture teaches us that he did.
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็เปิดเผยและสอนเราว่าพระองค์ได้ทรงกระทำให้กับเราแล้ว จริงๆ
So healing and health has been purchased for you by Jesus Christ.
การหายโรคและการมีสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์จ่ายราคาเพื่ออยากจะมอบผลประโยชน์อันนี้ให้กับคุณนะครับ
Now, when your faith is firm in this truth,
เมื่อคุณมีความเชื่ออย่างมั่นคงในเรื่องนี้
you'll be able to receive healing and walk in health.
คุณก็จะเห็นว่าคุณสามารถที่จะเห็นการหายโรคเกิดขึ้นและก็ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยสุขภาพที่ดีได้
Let's go to a familiar scripture, Isaiah 53:5.
เดี๋ยวต่อไปให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ที่เราเองก็คุ้นเคยดีนะครับในอิสยาห์บทที่53ข้อที่ 5
Now, Isaiah 53 is a prophetic chapter about Christ's suffering on the cross.
ในอิสยาห์บทที่53นะครับถือว่าเป็นคำเผยพระวจนะเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานของพระเยซูคริสต์ที่เกิดขึ้นบนกางเขน
The prophet Isaiah prophesied this hundreds of years before Jesus went to the cross.
เพราะผู้เผยพระวจนะอิสยาห์เนี่ยได้เผยพระวจนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้หลายร้อยปีก่อนที่พระเยซูคริสต์จะถูกตรึงบนกางเขนจริงๆ
And it gives us a background picture of what was happening to Jesus when he was hanging on the cross.
แล้วจากข้อความตรงนี้นะครับก็ทำให้เราได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพระเยซูคริสต์จริงๆตอนที่พระองค์เนี่ยถูกตรึงบนกางเขนแทนเรา
So let's read Isaiah 53:5,
ให้เรามาอ่านจากในอิสยาห์บทที่53ข้อ5ด้วยกันนะครับ
where it says, "But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed."
แต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของเราทั้งหลายท่านฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเราการตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่านที่ท่านต้องฟกช้ำนั้นก็ให้เราหายดี
And now you notice that in Matthew, Mark, Luke, and John, this is not revealed.
คุณเห็นไหมคะว่าในหนังสือมัทธิวมาระโกลูกาและยอห์นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา
Because this is talking about what's happening in the spiritual, what Happened in the spiritual realm when Jesus was hanging on the cross.
เพราะความหมายจากอิสยาห์ตรงนี้เนี่ยคือการเป็นการเปิดเผยให้เราเห็นถึงเบื้องหลังที่ลึกลงไปว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนกางเขนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเราทางโลกฝ่ายวิญญาณ
Notice the last part says,
และในส่วนสุดท้ายนะครับได้บอกว่า
the punishment for our peace was upon him.
การตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่าน
So in order for God to release wholeness into our lives,
ในการที่พระเจ้าเองจะได้เทความสมบูรณ์ของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา
Jesus had to be punished with our punishment.
พระเยซูคริสต์จำเป็นต้องได้รับโทษด้วยโทษของเราก่อน
And that's not just spiritual,
และตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะทางฝ่ายวิญญาณเท่านั้นนะครับ
but it includes physical wholeness as well.
แต่ยังรวมไปถึงความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายของเรา ด้วย
So he paid the price for our wholeness.
พระองค์ได้จ่ายราคาให้กับความสมบูรณ์ของชีวิตเรา
Because it says the chastisement for our peace, wholeness was upon him.
ตรงนี้บอกว่าการตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายนั้นน่ะสมบูรณ์ตกแก่ท่าน
And by his stripes we are healed.
แล้วที่ท่านต้องฟกช้ำนั้นก็ให้เราหายดี
Notice it says we are healed.
เห็นไหมครับตรงนี้บอกว่าให้เราหายดี
It means he purchased it for us at the cross.
นั้นหมายความว่าที่กางเขนพระองค์ได้จ่ายราคาชดใช้ให้กับการหายโรคของเราด้วย
It is something God has done for us through Jesus Christ at the cross.
เป็นเรื่องหนึ่งที่พระเจ้าเองได้ทรงทำให้กับเรานะครับโดยผ่านทางการที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงบน กางเขน
And what purchased our healing?
แล้วสิ่งที่ได้จ่ายราคาให้กับการหายโรคของเรา
It says his stripes.
ตรงนี้บอกว่าก็คือโดยรอยแผลเฆี่ยนหรือว่าที่พระองค์ต้องฟกช้ำนั้น
So when the Roman soldiers were whipping Jesus Christ,
ในขณะที่ทหารโรมนะครับได้ใช้แส้ในการเฆี่ยนพระเยซู
in the natural realm,
ถ้าเราพูดถึงในโลกฝ่ายธรรมชาติที่ตามอง เห็น
he was taking the whip on his back, he was bleeding, his flesh was torn apart.
คือพระองค์เนี่ยจะต้องถูกเฆี่ยนลงที่หลังของพระองค์แล้วแส้ที่ฟาดออกไปเนี่ยมันกระชากเอาเศษเนื้อออกมาแล้วทำให้พระองค์ต้องเลือดไหล
But in the spiritual,
แต่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
he was taking our curse.
นั้นหมายความว่าพระองค์กำลังรับการสาปแช่งของเราไป
And that curse includes sickness and disease.
แล้วในคำสาปแช่งตรงนั้นก็รวมไปถึงความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้ เจ็บ ด้วย
And because he took that stripe,
เพราะพระองค์ยอมที่จะถูกเฆี่ยนนะครับ
he took our curse.
เท่ากับพระองค์ได้รับเอาคำสาปแช่งของเรา ไป
And by doing that, he purchased healing for us.
แล้วด้วยการกระทำตรงนี้เท่ากับพระองค์กำลังจ่ายชดใช้ให้กับการหายโรคของ เรา
So, brothers and sisters, in order to receive healing and walk in health,
พี่น้องทุกๆคนครับในการที่เราเองจะเห็นการหายโรคเกิดขึ้นและดำเนินชีวิตต่อไปด้วยสุขภาพที่ดีได้ นั้น
we must first firmly believe in our hearts
ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องเชื่ออย่างหนักแน่นมั่นคงเลย
that Jesus Perfectly purchased healing for you and for me.
ว่าพระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้หรือจ่ายราคาให้กับการหายโรคทั้งของคุณและผมแล้ว
Praise God.
สรรเสริญพระเจ้าจริงๆเลยนะครับ
So think about this today.
วันนี้ก็อยากจะให้คุณได้ใคร่ครวญถึงความจริงนี้ตลอดทั้งวันเลยนะ ครับ
Read this verse again
และอยากจะให้อ่านในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ซ้ำอีก
and believe in your heart.
แล้วคุณก็จะได้เห็นว่าความเชื่อในใจของคุณมันทำงาน
Well, God bless you,
ขอพระเจ้าอวยพรนะ ครับ
and we'll see you again tomorrow.
แล้วพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ